Kamen Rider Monster ตอนที่ 9 ร่างใหม่ของมอนสเตอร์
เราคงต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
มาสค์ไรเดอร์นินเทนโดเลเวล 2
ทางนั้นดูท่าว่าพวกเราจะเสียเปรียบฮะ
มองไปทางไหนของแกไอ้บะไลซินคลาเฮ้ย ฮ่าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่นะเฮ้ย อย่างแกต้องเจอนี่เขาไปกิน ลูกสองมาอะไรกัน
ท่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฉันเปลี่ยนดีกว่าเฮ้ยซ่อ
แกไม่เยอะจะไม่เป็นคนหรอกนะอย่ามาแรง จบแล้วสินะ
ก็นั่นสินะ
ตัดมาทางด้านซาสกิ
ไม่พ้นแน่ๆเลย แต่จะต้องมีแต่ลุยเท่านั้นแหละ ดาพาโมเลกุล งั้นก็ไปกันดีกว่า แล้วนั่นอะไรอีกล่ะ
มาโน 1275
เจ้านี่ท่าทางน่าจะอึดฮะ มันก็ต้องใช้ระเบิดเพื่อจะเกาะสินะ แต่ว่าเรายังใช้มันไม่ได้ ก็ขอลองอีกที แปลงร่าง เราต้องใช้การนี้ให้ได้
Kamen Rider Monster Triple Form
เจอนี่หน่อย เหอ เหลือแค่แกแล้วสินะ ฮ่า ฉันมาล่าแกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ปิดฉากเลยละกัน เฮ้ย ฮึบ ฮ่า ไรเดอร์พาน จบแล้วสินะ เราต้องรีบไปหาคารุตะคุงแล้ว รู้สึกว่าทำไมแถวนั้นมีกลิ่นสังหารฮะ
ตัดมาทางด้านคารุตะและมานะ
แค่นี้ก็จบแล้วสินะครับ
นั่นสินะ งั้นเดี๋ยวเราไปหาซาสกิคุงกัน
เฮ้เฮ้เดี๋ยวสิฉันว่ายังไม่จบหรอกนะ เอาละ จะเป็นคู่ต่อสู้ให้อีกครั้งแล้วกัน
นายคงจะเป็นมาสเตอร์มอนโดที่ทำให้ซาสกิทาเกรุเข้าโรงพยาบาลสินะ ฉันจะกำจัดนายให้สิ้นท่าไปซะ เบเลียวแปลงกาย
เออสิวะ ฉันเป็นคนที่ให้ลูกพี่แกเข้าโรงพยาบาลเอง แล้วจะทำไม แกแค่งั้นเหรอ ถ้าอยากตามมาก็จัดให้ แปลง
Kimmy Ride.
จบตอนที่ 9 To be continue.